สวัสดีครับท่าน ผมนายแพทย์มานิตย์ วัชร์ชัยนันท์ ท่านผู้ชมครับ เมื่อท่านเกิดมีอาการแสบหรือปวดท้องขึ้นมา อันเป็นผลเนื่องมาจากเพาะอักเสบหรือมีแผลในกระเพาะ หากท่านกินกล้วย มันจะทำให้อาการปวดในกระเพาะหรือแสบในกระเพาะของท่านบรรเทาลงได้ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ การกินกล้วยมันยังสามารถทำให้แผลในกระเพาะของท่านหายได้อีกด้วย คำถามจึงเกิดมีขึ้นมาว่า กล้วยที่เรากินเข้าไปนั้น มันสามารถรักษาแผลในกระเพาะได้จริงหรือ ท่านผู้ชมครับ กล้วยที่เรากินเข้าไปนั้น มันจะไปกระตุ้นกระเพาะอาหารของเราให้หลั่งน้ำเมือกออกมา น้ำเมือกตัวนี้แหละครับ มันจะไปปกคลุมกระเพาะป้องกันถูกระคายจากกรดในกระเพาะ ผลที่ตามมาก็คือ มันทำให้อาการปวดและอาการแสบท้องลดลง ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ มันยังสามารถทำให้แผลในกระเพาะหายได้นะครับ จากผลของการศึกษารายงานออกมาว่า ภายในกล้วยนั้น มีสารเคมีชนิดหนึ่ง ซึ่งสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย ตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า H. pylori ที่อยู่ภายในกระเพาะอาหาร และเป็นสาเหตุตัวสำคัญที่ทำให้เกิดแผลในกระเพาะ ดังนั้นเราเห็นว่า กล้วยนั้น มันเป็นยาลดกรดดีๆนี่เอง นอกจากจะเป็นยาลดกรดแล้ว ยังเป็นยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เพราะฉะนั้นเราเห็นว่ากล้วยที่เรากินเข้าไปนั้น นอกจากมันเป็นยาลดกรดตามธรรมชาติ แล้วก็สามารถทำให้แผลในกระเพาะหายได้ และเพื่อให้ลดบรรลุเป้าหมายตามที่กล่าว เขาจึงแนะนำว่า หากท่านเป็นโรคกระเพาะอาหารจากกระเพาะอักเสบแผลในกระเพาะก็ดี ขอให้ท่านกินกล้วยวันละ3ลูก เช้าเที่ยงเย็น ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ